เดี๋ยวนี้เจลอาบน้ำเราไม่ได้มองที่การทำความสะอาดผิวได้เป็นอย่างดีอย่างเดียวแล้วนะคะ เราจะมองตรงที่มีสารบำรุงด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องปัญหาของผิวนั้นๆด้วยค่ะ อย่างตัวนี้ค่ะ เป็นเจลอาบน้ำแบรนด์ไทยนะคะ จากแบรนด์ Kraam ค่ะ Kraam Acne Clear Body Wash Orange Seed and Salicylic Acid เป็นเจลอาบน้ำที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติถึง 95% เลยนะคะ เป็นสูตรที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับสิวตามตัวนะคะ รวมถึงให้กลิ่นหอม citrus mint ให้ความสดชื่นระหว่างใช้ด้วยค่ะ สารสกัดจากผลส้มอุดมไปด้วย bioflavonoid ที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสิว อะโลเวล่าสารสกัดจากว่านหางจระเข้ช่วยปลอบประโลมผิว Hydrolyzed Jojoba Esters มอบความชุ่มชื้นให้กับผิว Salicylic Acid หรือ BHA ช่วยผลัดเซลล์ผิว มีส่วนช่วยปัญหาสิวอุดตัน ใช้สาร surfactant เป็น amino surfactant ที่ได้จากมะพร้าว เป็นสารทำความสะอาดที่อ่อนโยนกับผิว มีกลิ่นหอมสดชื่น จากน้ำมันหอมระเหย ผิวส้มและ Peppermint ค่ะ ตัวเนื้อเจลจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ ไม่หนืดมากค่ะ ฟองนุ่มละเอียดนะ แม้ว่าในตัวนี้จะมีส่วนผสมของตัว BHA ก็ไม่รู้สึกแสบหรือคันยิบยิบผิว จะรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้น แล้วก็ไม่แห้งตึงหลังล้างค่ะ